หอยมะระนะครับ ว่ารสชาติคนใน สองคนแล้วที่บอกว่าเหมือนผลไม้นะ
ความเปรี้ยวไงผมใส่มะนาวไง
อ๋อ <laughs> อันนี้วันนี้จะได้สักกี่ตัวครับ
สิบตัว
สิบตัวนะครับผมอ๋อนี่ นี่คือโฉมหน้าคนตกได้หรือไม่ไม่ใช่ไหมครับนี่นะครับหมึก
ก่อนอื่นนะคะก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งให้ฟูด้วยนะคะ
Oh,
กำลังวนหาที่จอดรถอยู่นะคะ
silence. You've been standing right there all
ค่าที่จอดแพงมาก ถ้าเราจอดในอาคารนะคะ ชั่วโมงละ สามสิบ บาทค่ะ ถ้ามาจอดข้างนอกนะคะ ก็เป็นแบบเหมาจ่าย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ซึ่งถ้าต้องการจอด ห้า ชั่วโมงขึ้นไปถึงจะคุ้มนะคะ
Give it enough. Uh, you know I'm begging for you, just waiting for you to show me your love. Uh, 'cause I wanna be certain.
ฟูกำลังเดินไปท่าเรือเร็วหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นท่าเรือของแพ tappia
Perfect. I don't wanna be sorry. I don't wanna think every night.
เรานั่งเรือสปีดโบ๊ทนะคะ ก็กำลังไปที่แพของ tappia ค่ะ
Waited till it's too late. No rest for lovers who are undetermined. I just wanna be certain. I don't wanna waste all our time wondering if we're right. I've been waiting for a sign. Wanna make you part of mine. I've been waiting for a sign. I don't want you going away. I've been waiting for a sign. Wanna make you part of mine. I've been waiting for a sign. Don't you feel the same? You want it for a
วันนี้เราจะตกหมึกได้กี่ตัว
ไม่ได้สามโลเราทั้งหมดห้าคนจะไม่กลับบ้านครับ
จะไม่กลับบ้าน
จะว่ายน้ำกลับครับจะไม่ขึ้นเรือกลับ อันนี้ขุนพลเรานะครับ ในการตกหมึกคืนนี้นะครับผม
เสร็จเลยสิ
อ่านี่ครับเรามา
สิบตัวสิบตัวขั้นต่ำสิบตัว
สิบตัวนะครับผม หอยมะระนะครับ
หอยมะระ
ไว้กินซาซิมิ อันนี้ครับ
สี่ร้อย
สี่ร้อยบาทนะคือหอยมะระ
นี่ก็หอยมา
เราจะมาทำซาซิมิกินกันนะครับ
แล่มาแล้วนะคะ เอามาแช่น้ำเงเอามาแช่น้ำแข็ง
จานนี้เขาจะจัด
แล่แล้วก็ใส่จาน
เอามาแช่น้ำแข็งเสร็จแล้วก็ใส่จาน นี่ค่ะ เขาจะแล่ให้ดูเลยนะคะ
มาแล้วครับไลฟ์ของที่นี่หอยมะระ จิ้มจิ้มเยอะๆจิ้มเยอะ
ก็หวานนะ
รสชาติอะไรเหรอ
ๆแป๊บนึงแป๊บนึง อ่า
รีวิว
เหมือนผลไม้อ่ะ
ผลไม้เหรอ
บอกแล้วเหมือนลิ้นจี่
ผลไม้ที่มันแบบกรึบๆนิดนึงอ่ะ
ลิ้นจี่ไง
เนื้อ เนื้อมันแข็งกว่าลิ้นจี่เนาะ
ใช่อะ
มันเหมือนนึกไม่ออกอ่ะ เหมือนกรึบๆอ่ะ
เกือบ
จิ้มก่อน
หอยมะระนะครับ ว่ารสชาติคนใน สองคนแล้วที่บอกว่าเหมือนผลไม้นะ
ความเปรี้ยวไงผมใส่มะนาวไง
อ๋อ อันนี้ก็บอกว่า
ไม่ใช่ทำไมไม่
วาซาบิ
มันจะติ
อันนี้กินเปล่าก่อนนะครับอ่ากินเปล่ารสชาติเป็นยังไง
มันเหมือนหมึกกรอบอะ <laughs> มันกรึบกรึบ
เหมือนนะ มันกรึบ
กรอบกรอบไง
เหมือนปลาหมึกกรอบอะ
ๆปลาหมึกกรอบ
หวานนิดนึงรสชาติหวานหวาน
หวานนิดนึงเนาะ อ่า
แต่คำว่ากินวาซาบิอร่อยกว่า
เนื้อมันจะแข็งกว่าลิ้นจี่นะ มันกรึบๆอ่ะ
กรึบๆเนาะ
เหมือนผลไม้อะไรอ่ะ
ร้อน
หอยงวงช้างหอยงวงช้าง
เออ
อ๋อหอยงวง
เหมือนหอยงวง
คล้ายๆ
ช้าง
ช้าง
กระท้อนอ่ะ กระท้อนดิบๆหน่อยอ่ะ
อร่อยเหรอ
อร่อยเนาะ
และเราก็ถึงเวลาตกหมึกกันแล้ว
น้องฟูวันนี้จะได้สักกี่ตัวครับ
สิบตัว
สิบตัวนะครับผมออดี้บอกสิบตัวนะครับเนยคิดว่าเนยจะได้วันนี้สักกี่ตัวครับ
สามโหล
สามโหล
จับเบ็ดเราเอามือช้อนตรงนี้
ครับผม
ช้อนเข้าไปนะคะ แล้วก็
นะครับแล้วก็เวียงใช่ไหมครับ
เปิดช่องตรงนี้ค่ะ
เปิดช่อง
แล้วมันก็เหวี่ยงตกไป
อ่าแล้วตกไป
รอให้เบ็ดมันตึงนะคะ อ่ามันเบ็ดเริ่มหยุดนะคะ เราก็ปล่อย
ครับผม แล้วก็ปล่อยนะครับ
ปล่อยเสร็จแล้วเราก็ดึงเบ็ดให้ตึง
อ่าดึงไปให้ตึง
ค่ะ แค่นี้ค่ะ แล้วเราก็คอยชักขึ้นชักลง
แค่ ชักครึ่ง ครึ่งชักลงนะครับ
ชัก
ปลาไม่ใช่ทำเหมือนว่าทำเหมือนว่าปลาหมึกมันเล่นไฟ
ชักขึ้นแล้วก็ปล่อย ระหว่างที่ชักขึ้นปล่อยเนี่ย หมึกค่ะ มันจะชอบแล้วก็จะเออจะชอบแล้วก็จะติด
อ๋อหมึกชอบนะครับ อันนี้เป็นเกร็ดเกร็ดความลับนะครับที่ไม่เคยบอกใครมาก่อนเลยนะครับ
เป็นเกล็ด เล็กๆน้อยๆค่ะ
เซียนครับ
เราเราไม่พูดเยอะเราไม่พูดเยอะ
ไม่เยอะนะครับโอเค
เบสิกเราไม่ต้องพูดต้องให้คนอื่นพูด
ไม่สุขไม่พูดนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาดูกันครับนี่ครับสองคนนี้เหมือนเขาข่มกันไงอยู่นะครับโอเค
แพตกหมึก tappia เนี่ยจะมีค่าเข้าคนละ หกร้อย บาท ซึ่งฟูได้ราคาโปรโมชั่นนะคะ เหลือ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ จำนวน สี่ร้อย บาทนี้นะคะ ได้อะไรบ้างก็คือนั่งสปีดโบ๊ทนะคะ
ตัวเลข
มายังแพตกหมึกค่ะ แล้วก็ได้เบ็ด
ขณะที่ไม่ได้ลงวันนี้
แล้วก็สามารถตกหมึกฟรีได้ไม่อั้นเลยนะคะ ถ้าเราตกหมึกได้เขาก็จะเอาหมึกมาทำซาซิมิให้เรากินค่ะ การจองฟูก็จองล่วงหน้านะคะ โดยสามารถเลื่อนการจองได้สองครั้งค่ะ ครั้งละไม่เกิน สามสิบ วันนะคะ เขาบอกว่าเวลาทุ่มหนึ่งเนี่ยหมึกติดเบ็ดดิ พระอาทิตย์เริ่มตกดินแล้ว ยังไม่ได้หมึกเลย ไม่ไม่เห็นเห็น ปลาปลา
ป่า
ปลาไม่มากินเบ็ดเลย หมึกก็ไม่มา ข้างๆอ่ะเขาตกได้หมึกแล้ว แต่เรายังไม่ได้เลย No.
น้องฟูวันนี้เราคิดว่าเราจะได้กันไหมเนี่ย
ตอนแรกบอกสิบตัว ตอนนี้ยังไม่ได้สักตัว
ผ่านไปแล้วสองชั่วโมงนะ โอเค รถหมุนขึ้นมาเลยโอเคบอกแล้ว
เห็นไหมว่าต้องตกอ่ะ
ตัวเดียวดีใจจัง เพิ่งลงเมื่อกี้เอง
ตัวที่หนึ่ง
เอามือข้างหนึ่งจับตรงนี้แล้วก็อันหนึงจับตรงนี้ไว้ครับ แล้วหันหันหลังเข้าหาตัว
ตัวเดียวตัวเดียวดีใจจัง หั่นแบบนี้ใช่ไหมคะ
นี่คือโฉมหน้าคนตกได้หรือไม่ใช่ไหมครับนี่นะครับหมึก กินนะครับโอเคแล้วครับ
ไม่สดสดจริงๆสด
แล้วคุณจะกินคนเดียวเลยใช่ไหมครับ
สดกว่านี้ก็พุงปลาในทะเลอะ
เออนะครับผม
ไม่เอาอย่างเงี้ยสดสดหวาน
หวานใช่ไหมครับ
และคืนนี้ก็มีพลุให้ชม บรรยากาศช่างสวยงามและโรแมนติกมากค่ะ
เก็บเอาคำพูดของเธอ มาคิดมา ต้องทนต่อไปอีกนานแค่ไหน ความลับที่ฉันซ่อนไว้ ไม่เธอมีฉันอยู่บ้างไหม โปรดบอกความในใจให้ฉันรู้ทีนะเธอ
ที่ตกหมึกเราเสร็จแล้ววันนี้นะคะเราได้หมึกมาตัวหนึ่งค่ะ เย้ ดีกว่ากลับบ้านมือเปล่านะคะ และเรากำลังนั่งเรือสปีดโบ๊ทกลับกันเลยไปชมวิวทะเลพัทยา